ครับ <coughs> ก็รีวิวระบบเครื่องฉางใบอ้อยตีใบอ้อยติดรถไถเดินตามอีกรอบหนึ่งนะครับ หลังเราแก้ไขใหม่ แต่ยังไม่ได้ไปลองอีกนะครับ ตั้งแต่ทำเสร็จ ก็จะมีระบบเตะสายพานเพิ่มขึ้นมาครับ ของเก่าตามเคยครับ <laughs> ทำจากเศษเหล็กตามเคยครับ ก็ทีแรกแบบเป็นแบบต่อตรงไปกับเครื่องเลยครับ เวลาเราจะเลี้ยวมันหยุดไม่ได้ครับ มันขับยากครับ เวลาเราถึงที่เลี้ยวนะครับ ตัวนี้มันหมุนด้วย มันพะวงนะครับ มันพะวง กลัวตัวนี้ไปโดน กลัวไปเดินสิ่งกีดขวางนะครับ อย่างที่แปลงของผมก็มันจะมีรั้วลวดอยู่ครับ ตรงหัวแปลงก็มันเลี้ยวยากครับ เพราะว่ามันแคบ จากที่ไปลองรอบก่อนนะครับ มันหยุดให้ตัวนี้หมุนไม่ได้ เพราะตัวนี้มันหมุนปุ๊บมันกลางกว้าง แล้วเวลาไปถึงที่เลี้ยวมันพื้นที่แคบ เลี้ยวไม่ได้ เลยต้องมาทำเป็นลูกเตะครับ ส่วนลูกเตะก็จะเป็นเตะขึ้นเอาครับ ถ้าอันนี้มันจะเตะแบบนี้ครับ มันไม่ได้เตะขึ้น เพราะว่าร่องมันเล็กครับ มันเข้าไม่ได้ มันเข้าบนร่องสายพานไม่ได้เหมือนลูกเตะแบบนี้นะครับ ก็เลยต้องเตะขึ้น แต่ก็ใช้ได้อยู่ครับ ก็ทำโครงกันอ้อยครับ กันล้อเหยียบครับ พอเจอร่องแคบๆ ที่อ้อยมันเตะกอออกมา มันโค้ง มันก็เหยียบ ก็เลยทำโครงกั้น แต่ตัวนี้น่าจะต้องเสริมอีกครับ อ่อนนิดนึงครับ อันนี้ทำเป็นแบบเชื่อมใส่ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ ถ้าจะถอดก็ต้องเจียเอาครับ เพราะว่าทำแบบรีบๆ <laughs> รอขยันก่อนครับ ค่อยทำแบบถอดประกอบได้ครับ ชุดโครง แต่ชุดนี้ถอดได้ครับ ชุดตัวเครื่อง มีแต่ชุด เฮ้ย ชุดยึดนี่แหละครับ ที่เชื่อม นี่ก็เป็นสายพาน ไม่รู้ว่าใช้นานๆ ไปมันจะหลุดไหมครับ อันนี้ก็รอลุ้นอีกทีหนึ่งครับ เฮ้ย แต่เหมือนมันยืดนะครับ ก็อันนี้ทำเป็นแบบเพื่อใช้งานดูก่อนนะครับ ก็เอาแบบไหนที่มันได้นะครับ ก็ อันนี้คือ ตัดมาจากตัวที่ทำวินเล็กที่ใส่ขับเครื่องไปก่อนนะครับ มาใส่ดูก็โยงมา ใส่เหล็กตัวนี้ มานี่ครับ มาตัวนี้ นี่ครับ ตัวนี้ 20,000 นะครับ เหล็กถ่วงนี้ <laughs> 23,000 นะครับ ทำงั้นมันถ่วงไม่ได้ครับ <laughs> ก็ ส่วนคันนี้ก็แล้วจะมีรีวิวให้รีวิวอีกเยอะครับ ไม่ค่อยได้อัปเดตครับ นี่ 20,000 นะครับ 20,000 กว่านะครับนี่ เหล็กถ่วงหลัง <laughs> เอ็นก็ ความยาวประมาณ 50-60 น่าจะได้ แต่ไม่รู้ว่ามันตีขึ้นนะครับ ตีขึ้นแบบนี้ ตีไม่ได้ตีลง ก็กลับล้อข้างหนึ่ง นะครับ ชิดเลย <laughs> กลับไปชิดกับตัวนี้เลย ส่วนอันนี้ก็เหล็กโครงมานี่ก็ กันตรงนี้ครับ เพราะว่ารอบก่อนมันอ้อยมาติดตรงนี้ครับ มาโดนมือเราตอนอ้อย ถ้าทำสีใหม่ก็น่าจะดูโอเคอยู่นะครับ เทอซี นี่ก็เป็นเหล็กกล่อง ไม่รู้ว่านานๆไปมันจะ เบี้ยวหรือแตก หรือคดงอหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ลองดูก่อนครับ ลูกตีก็ไม่รู้สั้นไปหรือเปล่านะครับ เราดูแต่ลงหน้างานจริงครับ ก็รีวิวระบบไปก่อนครับ ยังไม่ได้ ไปที่แปลงเลยครับ